วิตเลยนะ
อ่านี่นี่
ช่วยชีวิต
ช่วยชีวิตเลยนะทั้งเวลาเนี่ย
จะเอาไปต่อทุนนั่น
โอ
อ่าเหลือเหลื้อกันนิดหน่อยไปซื้อสิบล้อเจ้าอีกน่ะ
ลูกค้าพกเงินสดมาเลยนะครับนี่
เห็นปะจนที่
ช่วยชีวิตเลยนะกว่าจะได้โอ้จนผมงอกเลยนะถ่ายเขาด้วยเก็บช่วยชีวิตจนผมงอกเลยนะเนี่ย
อ่า นี่ได้ลงช่องนะ ป๋าพนมได้ลงช่องแล้วนะครับ วีระดั้มแต่งนะครับ
เก็บมาต้องช่วยชีวิตเลยนะเนี่ย
อ่า นี่แค่จ่ายเงินสดเลยครับอ่ะ
นี่นี่ห้าแสนแล้วออกหมื่นนั้นเออคิดช่วยกันนับ
อ่ะนับครับเจ้าของรถ
เอานับนับนับ
นับด้วย
เอาถ่ายถ่ายถ่าย
อ่าอ่าอ่า
เสียแก๊ส
แล้วถ่าย
อ่า
เอานับ
ทางไหน
กับแม่อ่ะ
นี่แหละนะ
แล้วถ่ายทางไหน
ช่วยแม่นับดิ
นี่แหละก็จับตั้งอย่างนี้แหละจับถ่ายนี่นี่แหละ
อย่างนี้เหรอ
อืมแล้วก็ติดก็เห็น
อ่าอ่า
เอาเจ้านับดิ
ช่วยกันนับ
อืม
เออช่วยกันด้วยเพราะฉันเป็นคนจ่ายแล้วฉันไม่นับก็ได้ด้วย
นับเลยอ่ะช่วยกันนับ ครับ
ค่อยค่อยจะนับ
มันมันออกจากธนาคารเขาไม่หลงหรอกโอ้
อ๋ออันนี้เราออกมือหนึ่งใช่ไหม
เอาออก เอาออก
ออกหมื่นนึง
ครับ มันห้าสิบใช่ไหม
อืม
หนึ่ง
เอาออกหมื่น
สองสาม
เดี๋ยวต้องไปจ่ายสิบล้ออีกนะเนี่ย สิบล้อรอไว้เบิกตังค์ธนาคารอีกเด้อถ้าแล้วนั่นตัวเมืองทางไหนต้องไปเบิกสารคามนะ
ห้า
ครับครับ
ในห้างอะเนาะ
เดี๋ยวพาไปดูก่อน
เก้า
ในห้างเอามันไม่ต้องดูหรอกเอาแต่เนี่ยแหละ
สิบ เนี่ย
แต่จะขอรถต้องแหละ
สิบเดี๋ยวไปดูก่อนไปดูก่อน
ครับเนี่ยบอกเขาไปแล้วว่าป๋าจะขอรถบอกอยู่
เออ เพราะฉันไม่เรื่องมากหรอกซื่อๆ
บอกแก
อันนี้
เลย
อยู่
อันนี้ดึงออกหมื่นหนึ่งใช่ไหม
อืม
บอกแกอยู่ว่าป๋าจะขอรถอยู่
นี่นี่ถ้าเมียไม่มาเนี่ยฉันไม่เรื่องมากเลยเนี่ย
<laughs>
เห็นซื้อของจะโบ๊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 ะเลย
แปด
ต่อก็ต่อโบ๊ะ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 เลย
อ่า
อืม
อ่า
ทำสัญญาเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวรอเทรลเลอร์ครับ
เพราะตอนแรกกับพิจารณารอบนึงเลยเนี่ย
อันนี้ไม่ต้องนับแล้วมั้ง
เอาเอาแยกให้เขาดิอันไหนที่
นี่ อันนี้นับแล้วออกเอาออกไปหมื่นหนึ่งแล้ว
อืม ให้เขานับ
อ่า เดี๋ยวให้เกณฑ์นับทุกบะทุกปึกเลยจะได้สบายใจเนาะ
อืม
ครับ
อันไหนครบ
อันนี้น่ะคือหลักฐานเขามีอยู่ใน YouTube แล้ว
ครับมีอยู่ใน YouTube แล้วครับ
อันนี้ครบแล้วก็เอา
เพราะว่าชื่อเสียงก่อนเขาจะได้มา
อันนี้ อันนี้นับแล้ว
ครับ
อันนี้ยัง
ยากเด้อ
อ่า เดี๋ยวให้นับตังค์ก่อนนะครับ ก่อนว่าอยู่ไหนนี่
บ้านเดิมบ้านกระโทก
บ้านเดิมบ้านกระโทกเนาะ
นั่นแหละ แล้วตอนหลังเขาก็ย้ายไปอยู่พิโลกกันตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่สองน่ะ
อืม อืม นี่
แล้วทีนี้เขาก็สั่งเนื้อสั่งตัวที่พิโลก
โอ้ประวัติป๋านะครับ
จากพิโลกมันก็ย้ายมาอยู่พระประแดงพระประแดงก็มาอยู่ชลบุรี
อืม
ชลบุรีทีนี้ลูกมันใหญ่แล้วพอลูกมันใหญ่จะทำยังไงล่ะทีนี้เราก็ต้องสั่งอนาคตให้ลูก ถ้าลูกไม่มีฐานะ
ครับ
เองจะขอตังค์จากไหนจากมัน
ครับ
แล้วก็เป็นผู้ชราที่ว่า
สองคนใช่ไหม
ห้าคน
ห้าคน โอ
ห้าคน้นะ
เนี่ยห้าคน
นี่คนเล็ก
นี่คนเล็กสุดเลยเนี่ย
เล็กสุดเลย
เพราะคนโตเขาไม่ค่อยทำงานกันเขาทำงานโรงงานกัน เขาไม่ค่อยออกไร่ออกนา
อื ม นี่ป๋าทำธุรกิจอะไรนะ
ค้าขายรถมือสอง
ค้าขายนี่ เหล็กมือสองนะครับ นี่โอ้ป๋านี่เก็บเงินมานะครับนี่
กว่าจะได้กำไร
เงินยังอยู่อีกเยอะครับ
กว่าจะได้กำไร เอ้าถ้าเราไม่ปูพื้นฐานให้เขาน่ะ
ยังมีซ่อนอยู่อีกเยอะครับเงินของป๋าเนี่ย
เราเราไม่ปูพื้นฐานให้เขาเนี่ยนะ
ครบ
วันหน้าเราจะขอตังค์เขาได้ยังไง
ครบแล้วค่ะ
อ่านี่นี่คุณแม่นับเงินเสร็จแล้ว
มาถ่ายให้ดูเลยทีนี้จะได้เป็นหลักฐาน
บอกว่าครบอ่ะ
เออครบแล้วค่ะ
อ่ะนี่จะเอายื่นนี่
นะ
อ่ะ
นี่ไง
มายื่นอ่ะจับจับจะได้ถ่ายรูปไว้ให้
อ๋อ มาเดี๋ยวจะทำให้นี
อ่านี่
่
เอาหัวขึ้นหัว
เอ้ย ให้ร่ำให้รวยเด้อ แล้วก็ถูก
อ่านี่
สา
หวยรางวัลที่หนึ่งสักสามรอบเด้อ
จ้าสาธุสาธุ
นี่เอาหันมาหันมา
สาธุสาธุ
สาธุสาธุ
อืม นี่เอาเดี๋ยวจะไปลงหน้าปกเลย
ไปไปสวัสดีเด้
จ้า
อ่า
อ
สาธุจ้า
ปิดการขายอะ
นี่นะอีสาน
ขอให้โชค
เซ็น
เราเป็นอย่างนี้แหละ
ขอให้โชคดีทั้งทั้งสองฝ่ายนี่แหละ
อืม
ครับ
จ้า
อีอีสานเราเขามีน้ำใจอย่างเงี้ยพูดง่าย
จ้าจ้า
โชคดีทั้งไปทั้งกลับเนาะ
ยิ่งคนโคราชพูดง่ายเด้อ
จ้า
แต่ถ้าโมโหเนี่ย
ทั้งคนซื้อคนขาย
เนาะ
โอ้ยกูไม่เอาแม่มึงดอกเนี่ยถ้าไม่ถูกใจด้วยคนอีสานเราจะเป็นอย่างนี้แหละ
เออ จ้า ใช่ใช่เหมือนกัน
ครับ
อืม ถ้าพูดไม่ถูกใจมึงรีบออกจากบ้านกูเร็วๆเลย
จ้าจ้าใช่
เดี๋ยวก็บอมมันใส่หัว
อ่าคนขายเซ็นแล้วอะเดี๋ยวจัดเอกสารแป๊บหนึ่งครับ
ใส่พี่อัพเลยบอก
อะเสร็จเรียบร้อยนะครับ
อืม สีช่วยกันยกไป
แม่โอ้ยนาย
ทีนี้ก็รอเทรลเลอร์ครับ
ขอบคุณช่องเวลาดำแต่งหลาย
อ่าจำไตเซนประมาณ
ๆเด้อ
จำแตกเนาะ
มานี่นี่นี่ครับ เดี๋ยวอะโรลเลอร์ครับ เดี๋ยวจะช่วยป๋ายกขึ้นรถครับ
อืมจ้ะ
ไปแค่นั้นแหละลูก
เสีย อันนี้เขาไม่ให้
นี่นี่แหละนี่แหละเถ่าแก่น้อย บอกเขาเลยนี่แหละเถ่าแก่น้อยในอนาคต
เท่าแก่น้อยนี่เท่าแก่น้อย
ใครจะเอาลูกสาวมาหมั่นเรียบเลย
เสียสี
ชื่อเสียตีเสียตีนี่
เสียสี
โอ
นี่แหละ คน้นี้แหละเนี่ยเนี่ยเถ่าแก่น้อย
พ่อซื้อให้ตั้งแต่
อ่า
เด็กๆครับ
อืมนี่แหละวันหน้าเขาจะได้อาศัยเขา
ปิดเทอมแล้วเนาะ
ยังไม่ปิดวัน
ยังเหรอ
ปิดแล้ว
วันที่สิบ
อ๋อลูกชายผมปิดแล้วดิ
สิบเท่าไหร่
ปิดแล้วพี่
เขาปิดเขาภาษาด้วยเนาะ
ยัง ปิดปิดยัง ยังเอายังไม่ปิดอีกเหรอ
ยัง อ๋อ
อ๋อสิบเอ็ดเขาก็ออกพรรษาพอดี ไม่ต้องไปแล้ว บอกครูไม่ไปแล้วจะไปอยู่อีสานแล้ว
ไอตัวไอตัวนั้นตัวใส่อะไร โอ้ มัน
อันนี้นะ
แค่เป็นไอไอ
เฮ้ยตัวไหนอีกเด้อบอกเอาไปก็เอาไปเด้อ
อะไรนะ
อันนี้ด้วยอะแก๊ส
ข้างหลังหมอนี่ไอ้
อันนี้ด้วยใช่ไหม
ไอ้ตัวนี้เขาใส่อะไร
เออ ย กยกไปวางไว้ตรงนู้นเลยไว้เอาขึ้นรถเลยก็ได้
รถรถแกจะได้ซิ รถแกจะได้สวยๆไปเขาจะได้อู้ซื้อมา
อ่า
เขากำลังหาอะไรอยู่
จากทางไหน แล้วแล้วไอ้กุญแจนั่นอย่าลืมเอาไปด้วย
อะยกให้แกเลยก็ได้ นี่นี่นี่ด้วยเนาะ
นั่นแหละ
ครับ
โอ้นี่ให้ทุกอย่างเลยครับท่านผู้ชม <laughs> โอ้ยเท่าแก่เสียตี
ก็กุญแจไอ้ของรถนี่แหละ ก็ใส่รถไปแล้วเอาไว้
เดี๋ยว
ยกไหวไหมเสียตี
เดี๋ยว เดี๋ยวก็ช่างช่างเวลาแล้วสอนนะไอ้ตัวนี้ทำหน้าที่อะไรอะไร
ไม่เอาไปเลย ไปตรงนู้นเลย
ครับ
ใส่รถน้อยเลย มันไม่หล่นไงเนี่ย
อ่าเดี๋ยวเก็บรายละเอียดขึ้นรถให้หมดครับ
มันใส่ได้เลยนะ เนี่ยอ๋ออ๋อมันไม่ได้ครบไงโอ้ยถ้าฉันเอาไปเดี๋ยวฉันไปดันอีกได้เลย
อยู่ชนครับ อยู่ชนแต่
ไปเอากุญแจมันใส่ไป
จะเอารถไปที่สารคามนะครับ
แล้วฉัน นั่นใส่ไปทำไมเดี๋ยวจะไปดันอีก
ก่อนไปสารคามก็เอาไปที่
ฮะ
ไปใส่ที่นู่นนะ
เนี่ย
เอ่อ
เอา
น็อตมี
ไปใส่ไปด้วย
โรงรถวีระดั้มแต่งนะครับ
มันมันมัน
เนี่ย
เพื่อจะไปเช็คครับไปเช็ค
เนี่ย
นิดๆหน่อยๆนะครับ อะเดี๋ยวต่อกันคลิปหน้านะครับท่านผู้